สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะเอาหักลำกากๆให้เพื่อนๆดูครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ เหลือแค่ตัวล็อกก็ใช้ได้นะครับ ได้พกแล้วครับ แบบเท่ๆบ้านๆนะครับ เหลือตัวล็อกลำแล้วก็ตอกสลักให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมไฟฟ้างานมือครับ นี่ครับ พอได้พกครับ ไม่ต้องอะไรมากก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องได้หาซื้อครับ ทำเองภูมิใจครับ ตัวนี้เหลือแค่สลักกับตัวล็อกลำนะครับ ตรงนี้ทะลุนะครับ ผมเชื่อมไม่เก่งนะครับ คงไม่ว่ากันนะครับ คงไม่เบื่อกันนะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นคลิปมั่วๆ พอเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ แบบบ้านๆครับ เข็มก็เรียบร้อย เหลือประมาณที่ผมว่านะครับ ไม่เยอะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จ อยากจะดูฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะมีคลิปให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับ ติชมกันได้นะครับ สวยไม่สวยไม่ว่ากันครับ แค่อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เล็กๆครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณครับ